วราวุธแจ้งเอง คนพิการอย่าลืม จะได้ไม่พลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ข้อมูลจากเพจท็อปวราวุธศิลปอาชา ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โพสต์ว่า ดิจิทัลวอลเล็ตกำลังเดินต่อ ฝากย้ำกันอีกครั้งสำหรับพี่น้องคนพิการ อย่าลืม ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการ ตรวจสอบบัญชีธนาคารเพื่อรับเบี้ย ผมสรุปข้อมูลแบบเข้าใจง่ายๆมาให้แล้ว รบกวนช่วยกันแชร์ให้ถึงคนพิการทุกท่าน จะได้ไม่เสียสิทธิ์ของเรากันนะครับ แล้วในเพจก็จะทำเป็นอินโฟนะคะสำหรับการแจ้งเตือนคนพิการนะคะ มีข้อความว่าคนพิการอย่าลืม ต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการและตรวจสอบบัญชีธนาคาร รับเบี้ยความพิการ เพื่อไม่ให้พลาดรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต และเบี้ยความพิการ หรือความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ข้อความในอินโฟยังระบุว่าเอกสารที่ต้องเตรียม ได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านถ้ามี เอกสารรับรองความพิการ บัตรประจำตัวคนพิการใบเดิม หนังสือสำคัญแสดงการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี หากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด หรือสายด่วนพม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมี ไลน์ ไอ ดี แอท ฮอตไลน์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ชัดเจนนะคะ Digital Wallet ยังคงดำเนินโครงการต่ออย่างแน่นอนนะคะสำหรับผู้พิการนะคะที่บัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ หรือท่านใดที่กำลังจะหมดอายุนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมเอกสารนะคะ ไปต่อบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ หรือท่านที่เคยได้ลงทะเบียนเข้าไปในแอปทางรัฐแล้วนะคะ แต่ได้มีการลบแอปทิ้งแล้ว จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะ เรามาฟังจากคุณสรยุทธ์นะคะ
ที่เหลือที่ลงทะเบียนไปสามสิบล้านคนตัดคนที่มีบัตรคนจนออกไปเหลือเท่าไหร่ ให้ท่านรอการยืนยันวันที่ยี่สิบสองกันยา แล้วท่านที่ แล้วไปยกเลิกแอปไปก่อนหน้านี้ทำยังไง
ต้องสมัครใหม่
ฮะ สมัครใหม่ได้ไหม
ค่ะ ก็คือต้องภายในวันที่ สิบห้า กันยาสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ
ไม่ขยายเวลาด้วยนะ
ไม่ขยายคุณเผ่าภูมิบอก ระยะเวลาการลงทะเบียนถึง สิบห้า กันยาสำหรับผู้มีสมาร์ทโฟน
อันแล้วคนที่ก่อนหน้าคิดว่าฟาวแล้วไปออกไปทำไงแวบ
มีมีวิธีการแก้ไขค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นการเปิดให้กลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนไปลงทะเบียนโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทกับ Digital Wallet ของรัฐบาลนะครับลงทะเบียนได้ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ครับสำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี ได้ร่วมกันกับธนาคารกรุงไทยครับเปิดจุด Walk-in ให้สามารถให้ความช่วยเหลือได้เพิ่มเติมอีก เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศด้วยกันครับจากเดิมที่มีการเปิดจุด Walk-in ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แห่งที่ทำการไปรษณีย์อีก หนึ่งพันสองร้อย แห่งธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีก หนึ่งพันสองร้อย สามสิบแปด แห่งด้วยกันครับซึ่งรวมตอนนี้จุด Walk-in ทั่วประเทศมีถึง หกพันหนึ่งร้อยเจ็ด แห่งทั่วประเทศคุณผู้ชมก็สามารถให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถช่วยลงทะเบียนผ่านทางทางรัฐได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐแล้วพบหน้าจอมีข้อความปรากฏขึ้นมาบอกว่าระบบพบข้อมูลการสมัครรับสิทธิ์ Digital Wallet แล้วและท่านกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติให้โปรดรอผลการตรวจสอบหากผ่านการตรวจสอบท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส เข้าสู่ระบบอีกครั้งที่นี่ครับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับหรือว่าองค์การมหาชนนั้นหรือว่า ดี จี เอ ก็เตือนนะครับว่าอย่าลบแอปทางรัฐเป็นอันขาดเพราะอยู่ในขั้นตอนของการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลบแอปไปจะไม่สามารถตรวจสอบสถานะได้เป็นการชั่วคราวและไม่แนะนำให้สมัครยืนยันตัวตนผ่านเว็บไซต์อื่นเป็นอันขาดระวังมิจฉาชีพครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเผลอลบไปแล้วไม่ต้องกังวลครับตอนนี้ข้อมูลของคุณนั้นผ่านเข้าสู่ระบบและอยู่ระหว่างการตรวจสอบเตรียมพร้อมรับข้อมูลตอบกลับมาภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ได้เลยครับ